เอาละครับปืดเลย ขึ้นเก้าสิบเลยครับโอเคครับถ่ายแล้วครับ ชื่ออะไรครับนิบโบ
นิกโบครับนิกโบ
อันนี้ผ่านอารยธรรมมาหลายรอบแล้วนะครับ เปลี่ยนเจ้าของไปหลายรอบแล้ว
นะแบบผมเหลือก้อนหนึ่งแต่ผมตาม
เอาละครับปืดเลย ขึ้นเก้าสิบเลยครับ
มาแรงมาแรง
คันเร่งไม่ต้องปล่อยครับแช่ไปเลย อาการไวครับลำนี้บินดีอยู่ ไม่แพงด้วย ลำเปล่าเหมือนจะแปดร้อยมั้งครับวันนี้
ของมินิยมครับลำนี้
ใช่
ช้าๆก็ได้
ปีกไม่เหมือนสปอร์เตอร์นะครับตัวนี้จะเร็วกว่า
โอ้โหลืมบอกไป ตอนเธอลงมาเลย
มันจะมองไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่นะครับมันมืดแล้ว คนถ่ายก็ไม่ได้ซูมด้วยไม่รู้มองเห็นไหม เราหงายท้องครับ เดี๋ยวเราจะลงแบบหงายท้องให้ดูนะครับ
<laughs> หงายท้องลงเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> นี่ไง
เอาแล้วเอาแล้วครับมีคู่แข่งแล้วตอนนี้ โลพาสนะครับ แบบ invert
แสงโทรศัพท์พอเร่งสู้ไหวไหมพี่
มันก็มันก็บอกไม่ถูกครับมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่
อืมถ้าเร่งแล้วมันจะเบอร์เบอร์ เอาแล้วเอสิบสอง
มันก็เห็นดำๆอย่างเดียวมันไม่รู้ว่าอะไร
ท้องฟ้ามันเริ่มมืดนะ
ลงแล้วครับ ลงลงไวด้วยใช้รันเวย์สั้นเลย
ได้ใจสั่งได้ตามมือเลยครับ